โอเค ฉันมาละ ไปหาพวกเบสกันดีกว่า ต้องดูว่าเบสอยู่ไหน <laughs> ปัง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  บรรยากาศโคตรดีไอ้เบสมันหาแบบนี้ได้ไงวะ สุดยอดเลย
เรื่องอย่างเงี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยคือมันเหมือนยำรวมอนิเมะทุกเรื่องไปในเรื่องเดียวอะแบบเนี้ยสวยอะ กูตั้งเป็นบ้านเลยเนี่ย มีเครื่องบินอยู่บนท้องฟ้าด้วย เนี่ยเห็นไหม โคตรสวย แล้วพอมองไปมองมาแม่งเหมือนเราอยู่ในโลกอนิเมะจริงๆเลยนะ ไปหาพันดีกว่า เปลี่ยนไมค์เป็นกดพูด ยิงปิดเลยก็ได้นะไม่แน่ไม่คุยกับใคร เราไปฟังเขาอย่างเดียว ไปแอบดูเบสดีกว่า อ๋อเบสอยู่ศาลาพักใจว่ะพัน อ๋อนึกว่าจะอยู่ที่ไหน นี่บ้านใครครับเนี่ย เมื่อกี้เพิ่งเคลียร์ฝูงปลาหมึกยักษ์มาได้สุดยอดมาก นะ21 นาที Helldiver โคตรมัน โอ้ อันนี้เหมือนเหล้าเลย เสียงบรรยากาศโคตรเพราะ เพิ่มเสียงหน่อยดิ นี่เปิดเต็มร้อยเลยก็ได้นะ <laughs>
ไม่เห็นพูดเหี้ยอะไรกันเลย
ยืนจ้องหน้ากันหรือเปล่าหรือว่าเขาเทคกันอยู่ มาไปหาเบส ศาลาพักใจ พักจริงเปล่า หรือว่าพักอย่างอื่นที่ไม่ใช่ใจ
พักก่อน
แล้วทำไมต้องเป็นแมปนี้ด้วยนะฉันไม่เข้าใจเลย มันแมปอื่นไม่ได้เหรอวะ คนไทยเรา
นั่นดิ French
นั่นน่ะสิ เหมือนเขาเปิดทิ้งไว้อะมาจ้องกระจกแล้วเปิดทิ้งไว้ เดี๋ยวเราไปตะลุยเมืองดีกว่า ไปหาเมืองลุย นะตัวนี้มีใครเนี่ยไม่เห็นมีใครเลย อันนี้พันอยู่กับเบสเหรอ
เออนี่นะ
อ๋อไอเบสหลับอยู่ เบส
เรียกเบสดิ เรียกเบสอะ
เบส
ไอ้เฮียยิงเพื่อน
<laughs> ไม่สนด้วยนะ ยิงเฉย
อะไรวะ
เฮ้ยตอบเพื่อนดีตอบเพื่อนดี
ฮะ กูเหรอ
สวัสดีจ้า
ไม่ไอ้เบส
ฮัลโหลเบส
ไอ้เฮียแม่งหลับในเกม
เอเล่บีไออยู่เหรอ
ไอเบสมันหลับกับสาวๆ
เออ
เฮ้ย
ดูดิมีสาวๆสองคน
ยิงไม่ตอบเป็นแล้ววะ
เดี๋ยว เราไปสำรวจเมืองดีกว่า มีโลกไหนน่าสำรวจบ้างวะ Drone Exploration ภูเขาม้า Prowler Rose Valley Lake Retreat อันนี้ก็ดูสวยนะ อ๋อต้องโหลดแมปด้วยอ่ะงั้นยังไม่ต้องเลย <laughs> อย่าโหลดเยอะเดี๋ยวแม่งกินพื้นที่ กลับมาที่สถานีรถไฟของเราดีกว่า แมปจีบสาวของไอเบส บรรยากาศโคตรสวยท้องฟ้าสีแบบนี้ 4.5 เมตร อย่าด้วยเลยรถไฟนี้มันจะพุ่งไปไหน
พุ่งแล้วหายไปเชื่อกู
เหรอ เฮ้ยรถไฟมาแล้ว ทำไมรถไฟมันเล็กยังวะ มันไม่ทำให้ใหญ่กว่านี้เลย
ตัวเพื่อนใหญ่เลยก็ได้เฟส
<laughs>
เฮ้ยน้องสาว
ไม่ใหญ่เราสูงแค่ 1.45 เมตรเอง เรายังเป็นเด็กนักเรียนอยู่
ในเกม1.45 เมตรเนี่ย จริงๆใหญ่อะ
หรอ มันผิดสเกลเนี่ย
มันใหญ่มันอาจจะแบบ
เออจะว่าไปเราก็ดูตัวใหญ่ดีนะประตูบ้านแต่ละหลังมันดูเล็กจังเลย
ไม่ขยับก็ได้
หรือว่าเราผิดขนาดวะ จริงด้วยเราดูใหญ่วะเดี๋ยว
หรือว่าเมืองคนแค่วะ
ลดขนาดหน่อยดีกว่า
มันก็ขยับในเราบอกนะไอ้เฮียเบสอะ
Contact คืออะไรวะ ไอ option พวกนี้คืออะไรอะ
ข้างเรา
Avatar Contact Fishbone None เหมือนแสดงให้เห็นเฉยๆ Gesture คืออะไรคือไม่แสดงท่าทางออกมาใช่ไหม อ๋อก็แสดงอยู่นี่ ไม่น่าเกี่ยวละ Nameplate อ้าวแล้วปรับความสูงไม่ได้เกิดอะไรขึ้น อ๋อตรงนี้ต้องปรับตรงนี้ อ่ะสูงแค่1 เมตรอ่ะเป็นไงได้ไหม เฮ้ยได้อยู่นะ <laughs> เดี๋ยวก็คือโลกนี้สเกลมันต้องสูง1 เมตรใช่ไหม เออใช่เลยเนี่ย อุ้ยดูคลิปได้ด้วยว่ะ อ๋อเราอยู่บ้านนี้ได้เลยว่ะมียากันยุงให้ด้วย โอ้เฮ้ยเราดูหนังผีไหม พันมาฟัง The Ghost Radio เราไหม
เฮีย
เฮ้ยได้เลยนะเนี่ยบรรยากาศแม่งได้เลย อ๋อตัวนี้เป็นกระจก แต่ไม่กระจกไม่ render หน้าเรา Dance to camera stream ได้ด้วย
ไอเวสตั้งใจเลยนะเนี่ยไอ้เฮีย
เบสมัน on แหละ แต่ก็แค่แบบ ทำเป็นไม่มีตัวตน Tools Personal Mirror อุ้ยกระจกส่วนตัวว่ะเอาว่ะ โอ้ยเราจับกระจกส่วนตัวแล้วดูอย่างนี้ได้เลยเหรอเชี่ยสวยว่ะพันเอาว่ะ เหมือนถ่ายรูปตัวเองเลย <laughs>
ลองกดมั่วๆดูมีอะไรทำอีกเยอะ
Face Mirror อ๋อ Face Mirror จะเป็นอย่างนี้อ๋อเหมือนที่ พี่ร้องเพลงคนนั้นเขาร้องเลย วันเนี้ย Chat Box Camera ถ่ายรูปได้ด้วย เอาว่ะเหมือนมาเที่ยวญี่ปุ่นเลยเว้ย ญี่ปุ่นมันก็ดีนะถ้าเราไม่เข้าโตเกียว เนี่ยมาแบบชนบทแบบเนี้ย โตเกียวมันดูวุ่นวายมากเลย มันเป็นมหานครแบบใหญ่โคตรๆก็
หอนครดาวตก
คือมันใหญ่มากเลยนะเว้ยคือต่อให้เราเอากรุงเทพเข้าไปยัดในโตเกียวมันก็ยังใหญ่ไม่เท่า มันเป็นป่าตึกของจริงเลย สติกเกอร์ สติกเกอร์คืออะไรเนี่ย มันจำเป็นต้องใช้ไหมเนี่ยบอกต้องจ่ายตังค์ ไม่จำเป็นหรอกมั้ง หืม อ๋อปล่อยสติกเกอร์มันเป็นงี้หรอ เข้าใจละ ไม่เห็นมีใครใช้เลยเนาะ Chat box Action menu ปรับตำแหน่ง HUD ได้ด้วย ว่าเราอยากเอาไว้ตรงไหน เอาไว้ซ้ายหรือขวาก็ได้ ปกติเราต้องเอาไว้ขวาดิ คลาสสิก
นี่มันเข้าคำเฮียอะไรไม่พูดเฮียอะไรอะ
อยู่เฉยๆไม่พูด เมนูใหญ่ไป เอาสัก 20% ก็พอ เมนู opacity ความโปร่งอะไร ไม่ต้องเอาโปร่งหน่อยก็ได้ สัก 80% กำลังโอเค เมนูไซส์ 25 ไปเลย โอเคประมาณนี้ แล้วก็ chat box ไม่น่าไม่ได้ใช้ไม่ได้คุย แชทอยู่แล้วเปิดไมค์คุยกันเลย Group Banner Visibility OSC คืออะไรเนี่ย ปิด โอเค Personal Mirror Avatar อันนี้ต้องส่องกระจก ถ้าส่องกระจกเห็นตัวเองมันแน่ดูออกว่าอวตารคืออะไรบ้าง นี่เอามุมนี้ด้วย มุมนี้สวย Mirror นี่เอา Mirror ตั้งไว้ตรงนี้ เท่านี้ก็น่าเห็นละ Tracking คืออะไร Head อะไรคือ tracking อ๋อ คือตั้งค่ากระจก ให้กระจกหันมองตามเราได้ อะไรประมาณนี้ World Play Space โอ้ละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย ตั้งค่าได้ละเอียดมากเลย <laughs> Wrapable หยิบไม่ได้ Mirror ปิดกับเปิด ขนาด ปรับขนาดได้ตามชอบเลย โอ้ ดีเลย นี่ก็คือเราเปิดกระจกที่ไหนก็ได้ละ เพื่อมองตัวเอง Reset โอเค Calibration Mirror คืออะไรวะ หมายความว่ายังไง Mirror Snapping อ๋อ Snapping คือตรงกับพื้น Immersive Move หมายความว่าไง อ๋อ เหมือนหันกระจก เฮ้ย โคตรสวยเลย ชอบอ่ะ วิวแม่งสวยสวย แต่วิวนี่สวยกว่า นี่วิวเห็นคล้ายๆเป็นห้วยอ่างเก็บน้ำ โอ้ยงง กระจกแม่งมีหลายด้านเกินโอเค แล้วก็อะไร Immersive ไม่ต้อง Masking คืออะไร UI Remote User โอ้เข้าใจละ มันคือการทับซ้อนกัน Opacity Face Mirror ขอบกระจก มีขอบไหนก็ดี จะได้รู้ว่ากระจกอยู่ไหน Avatar Overlay เห็นกระดูก <laughs> Fish Bone กระดูก อ๋อ อันนี้น่าเป็นกระดูกที่แบบเคลื่อนไหวได้ อันนี้อะไร Proximity Contacts อันนี้น่า อ๋อ ตัวควบคุมของเราของไอ้เครื่อง VR ว่าเราคุมตรงไหนได้บ้าง เฮ้ย เปิด shader ได้ด้วยเหรอ เยส ตัวละครกูแม่งดูคมขึ้นเลยว่ะ ต้องแบบนี้ดิวะ อันนี้คือไม่เปิด ไม่เปิดมันก็จะสว่างแปลกๆแบบนี้ อันนั้นเปิดคือเหมาะสุดเลยอะ โคตรสวย Gesture ไม่ต้อง AFK detection ไม่ต้อง เกมนี้มันออกแบบมาเพื่อให้เรา AFK อยู่แล้วเว้ย โอ้เย่
ใช่เหรอเป็น
ใช่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปหาศาลาพักใจกัน ดูพวกนั้นทำอะไรกันอยู่
ไม่ทำเฮียอะไรกูบอกไปแล้วเฮีย ไม่เห็นมีเฮียอะไรทำเลย
เบนทำอะไรอยู่วะ นั่งมองหน้าสาวๆแค่นี้ ถึงว่าทำไมต้องเฮ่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 
อ่ะเดี๋ยวคุยเลย Discord
อ๋อ ทำไมจอยนานนาน มาแล้ว let's go เปิดหน้าต่าง เอ้ย เปิดกระจกดิ หน้าต่างเลย shader นี่คือเปิด shader ทำไมเวลาเข้าใกล้อวตารแล้วมันต้องหายด้วย ปิดได้ไหมมัน อยากมองใกล้ๆ
ปิดได้
กดตรงไหนวะ
กูลืมแล้วว่ามึงใช้หน้าจอยังไง
High Beyond
แต่มึงลองทำภาพไม่รู้อ่ะมันมีอยู่อ่ะ ไอ้เบนซ์แน่รู้อ่ะ เอาไอ้เบนซ์รู้อยู่แล้วล่ะ
เนี่ยลองดูสิ
เราก็ค้นหาดู
เนี่ยเวลาเดินเข้าใกล้ปุ๊บตัวแม่งหายไปเลย Show nearest นี่น่าไม่ใช่ ปิง200เลยเหรอโอ้โหมีปิงด้วยว่ะเกมนี้ ธรรมดาซะที่ไหน
เมื่อคุณหล่อเกินไป ใช่
ดูท่าทางฉันจะเป็นฝ่ายชนะ เชื่อมากเลย ไม่รู้จักคนหมดเลยเหรอไม่ใช่ แต่พวกเธอทุกคนรู้จักฉันเอง เหมือนกับที่ใครๆก็รู้จักแสงอาทิตย์นั่นแหละ ผู้หญิงทุกคน
เบียวไอ้เฮียเฮียเลยไอ้เฮียคาเมนไรเดอร์เนี่ยไอ้สัตว์ ผมว่าเบียวไอ้ French คาเมนไรเดอร์อะ
เอ้ยเราชอบนะ ใช่ไหมที่เขาเบียวกันอะ แบบ
เออคาบุโตะเนี่ยไอ้เฮีย
คงถึงเวลาฉันแล้ว เออเอ้ยมันตลกดีนะ
เนี่ย
ที่เป็นมอแม่ฟ้าหลวงปะใช่ปะ เจ้าเดียวปะหรือว่าอีกเจ้าหนึ่ง แม่งโคตรฮาเลยอะ
เดี๋ยว
แต่คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งทำเสียงพากย์แบบเหมือนด้วยนะ
ไว้โฉมหน้ามาจนได้นะผู้หญิงไม่ได้มีไว้เปรียบเทียบ
คือเหมือนเลยอะ หวีไม่ได้มีไว้เปรียบเทียบ
คุณย่าเคยพูดเอาไว้ สตรีทุกนางงามทัดเทียมกัน
งามทัดเทียมกัน
และผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ใช่มนุษย์นะ
ไม่ใช่มนุษย์นะเอาวะ
นาย ในฉีดน้ำหอมแฮปปี้เนสตบท้ายการแต่งหน้าอยู่เลย ผู้หญิงคนนั้นไม่ส่งกลิ่นอะไรออกมาเลย
เสียงแม่งโคตรโงกุล น่าต่อยภาค
หญิงที่ก๊อปปี้ร่างกายได้ก็ก๊อปปี้กลิ่นไม่ได้ด้วยนะสิท่า
เกินไป ใช่ ต้องรีบไปแต่ง
ท่าทางฉันจะฝ่ายชนะ
เพโดโซ
เออมีร้านอาหารดีๆแนะนำไหมเฟรน
เอา เอาอะไรอะไรข้าวมันไก่ไหมเราเพิ่งไปกินมาอร่อยมากเลย อยู่ตรง
ร้านที่มึงแบบ
หลังมอ
โคตรดีอ่ะ แพงๆไปกินครอบครัวไปกินทีนึงอ่ะ
แบบแพงๆเลยเหรอ
อืม
ร้านอะไรว่าตรงเมย่า ในเมย่าชั้นสี่มั้ง ร้านนั้นมีพิซซ่าด้วยนะตอนนั้นไปกินพิซซ่า อร่อยอร่อย
หอดูเหรอ
เออพันเคยไปกินใช่ไหม
ไม่เคยไอ้เฮียเคยได้ยินไอ้เฮีย
ฮะอะไรนะหญิงชวนนะ
เคยได้ยินเคยได้ยิน
อ๋อ <laughs> เมื่อกี้กูได้ยินมันพันพูดว่าหญิงชวน หรืออันนั้นก็ได้นะ อะไรอะซุกี้ช้างเผือก เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ซุกี้ช้างเผือกอะไรวะ ซุกี้อะไรซุกี้ที่มันอยู่ชั้น5กูลืมชื่อไปแล้ว ที่มาเปิดใหม่ของเมย่า
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
มันคือซุกี้อะไรนะเราจำไม่ได้ว่ะ
อะไรไฮดีเหลาอะไร ไอ้สุกี้ที่ดังกว่าสุกี้ยักษ์เผือกอีกเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ซุกี้ช้างเผือกดิมันคือซุกี้อะไรนะ
อ๋อสุกี้ตีน้อย
เออตีน้อยใช่เออนั่นแหละจำชื่อไม่ได้ไม่ได้กินนานละ ก่อนหน้านี้เพื่อนชวนไปรัวๆก็อร่อยดีนะ
อร่อยประหยัด
บุฟเฟ่ต์มันเป็นบุฟเฟ่ต์
ชีส ดีตรงชีสเนี่ยแหละ
ประมาณ270 บาท ถ้ารวมน้ำด้วย แต่ถ้ากินอย่างเดียวไม่ซื้อน้ำก็200 บาท เท่าที่จำได้นะ
โคตรเบียวพี่เทพเทนโด ก้าวไปบนทางแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่ง
อืม ช่วงนี้เรากำลังทำโพสต์ทำ
เหี้ยอะไร
vlog อยู่สนุกมากเลยเดี๋ยวรอดูได้เลย ระหว่างทำแล้วก็ อัดดนตรีไปด้วย โคตรม่วน
เผยโฉมหน้ามาจนได้นะผู้หญิงไม่ได้มีไว้เปรียบเทียบ คุณย่าเคยพูดเอาไว้
คุณย่าเคยพูดเอาไว้
สตรีตางามทัดเทียมกัน
งอ ทำเสียงหล่อด้วยนะ
ก็เป็น นะ ตาย ในฉีดน้ำหอมแฮปปี้เนสตบท้ายการแต่งหน้านะ ผู้หญิงคนนั้นไม่ส่งกลิ่นอะไรออกมาเลย
รอดีนะ คนเลย กูส่งให้ดูเลยมึงได้เห็นภาพ
<laughs>
เห็นแล้วแบบ กูคลิง สัตว์ เอาไปเลย โคตรคลิง
อันนี้เหรอ
ไม่รู้จักผู้คนหมดเลยเหรอเนี่ย
คุณย่าเคยพูดเอาไว้เอ้ยเดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้กันเดี๋ยวไปนอนละ โอเคตัดคลิปได้
ไม่ TikTok
ตัด
ตัดตัด